คลิปนี้ว่าสิบ่เว้าพื้นคนพี่น้องเอ้ย คลิปนี้พยานเด้อพี่น้อง FC ข่อยทั้งหลาย 200,000 กว่าเป็นพยานให้ข่อยแน่ข่อยสิเซาเลิกติดตามมันแม่ยีแตง แม่ยีแตงคนอึดเวียกนั่นล่ะ ตื่นขึ้นมาเฮ็ดให้คนยากนำ ยากเฮ็ดแต่แนวกินมื้อนี้ตำขาไก่พี่น้องข่อยก็เอ้ยน้ำลายแตกเบิดมื้อ โอ๊ยเว้าแล้วสดก่อน ก่อนจะกิน ดับคาวก่อน ไปบอกแล้วแน่ เฮ็ดให้ข่อยยากหลายแต่ละมื้อนั่นน่ะ ข่อยได้แล่นไปตลาดไปซื้อขาไก่มาตำพี่น้องเอ้ย ว่าสิบ่เว้าพื้นคนหรอล่ะ มื้อนี้ก็อดบ่ได้ คันสิเว้าพื้นควายเว้าพื้นไก่เว้าพื้นหมาเว้าพื้นแมว มันก็บ่รู้เรื่อง คนนี่แปลกเลยเนาะ เล่นเฟซ อนุญาตให้คนเล่นเฟซ แต่ว่าอันไปโพสต์ถึงหมาถึงแมวถึงงัวถึงควายนั่นแหมมื้อวานมาด่าข่อยอัน อีข้าวบอยควยวอีหยังบุพิมพ์ก็บ่ถูก ข่อยตอบกลับแล่นหนีแทบบ่ทัน ศูนย์ให้แม่ยีแต้ง FC พยาบาลฟินแลนด์ ตื่นขึ้นมาเจ้าว่าเฮ็ดหยังเฮ็ดแต่แนวกิน มื้อนี้เฮ็ดอันตำมันขาไก่กับอันลาบ เสือร้องไห้พุ่นเด้ โอ้ยข่อยสิไปซื้อเสือร้องไห้มาแต่ไสล่ะบัดนี้ เฟซบุ๊กเพิ่นให้คนเล่นโพสต์อันด้านแอนิมอลเต็มไปเบิดเลยติมื้อเนี้ย จวด จวดไปถ่ายข้าวแลงเต้นหน้าฮ้านเด้เต้นหน้าจอเด้สายหน้าจอเด้ข่อย โอ้ยสดน้ำก่อนน้ำก็จังแม่นหลาย ว่ามันอยู่ฝาย ว่าสิบ่ปากหรอก ย่านได้เอิ้นหมู่เจ้ากิน สั่งมันนี่แต่งก่อนล่ะเลย โพดว่าเราก่อนดอก แซ่บ ตำเองพี่น้องเอ้ย ผักเหลือจากสุกี้ กินสุกี้เหมือนกัน กินอีกจักคำก่อน เดี๋ยวหมู่เจ้าอยากนำข่อยเนาะ เป็นบาปเป็นกรรมอีกละ ว่ายายแบมกินอ้างอยู่ผู้เดียวอีกละ ไปแล้ว